สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผม นะครับ หนึ่งกิ๊กนะครับผมแมลงทอดนะครับ แต่ว่ามาในรูปแบบใหม่นะครับ คือตอนนี้เราก็ มี บารมีหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมนะครับ มาเผยแพร่นะครับตอนนี้ ช่วงนี้เพิ่งกลับเข้าบ้านนะครับ ไปขายของมาประมาณ 2-3 งานนะครับ ก็ตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะครับ กลับมาแล้วครับ พอดีเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับพี่ ตอนนี้กลับมาแล้วครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ได้ยิน เสียงชัดเจนไหมครับ test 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 ได้ยินเสียงชัดเจนไหม ฮัลโหลฮัลโหล test test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล test test ไข่ดาว